กัดฟอง กัดฟองกัดฟอง โดน โดน โอ้ใหญ่ด้วย ลงปั๊บกัดปุ๊บ มาแล้ว เหมือนเป็นปลาคู่นะตัวเนี้ยเขียวปัดเลย เนี่ย ปลาแมงผู้เลยเนี่ยปลาจากจับคู่เนี่ยเขียวปัดเลยเนี่ย เขียวปัดเลย เนี่ยดูดิ ปลาจับคู่นะคู่นี้เห็นสองรอบแล้วผมอะ เขียวปัดเลยครับดู แรงดีเว้ย จะตีก่อนเนี่ยตีคอเดียว ประสบความสำเร็จรุนเลย โอ้ เขียวปัดตัวนี้ อ้วนตุ๊บเลย โอ้โห เขียวปัดเลย ตีแปะเอาครับ คู่นี้ผมตามมาสองรอบละ มันจะเป็นคู่นะเนี่ย กัดจัมโบ้สปูนเหมือนเดิม นะเปลี่ยนเป็นสามทาง นะโหดู กับสาย พี ตัวนี้เป็น พี สามนะครับสายช็อคสี่สิบปอนด์เอง สี่สิบปอนด์นะครับ พี สาม โหเหนื่อย แม่งกัดทีแรกได้เลย โห สุดยอด ปลาสีนี้แบบหายากนะชั่วโมงนี้เหมือนมันจะกำลังจะกัดหลังนะคู่นี้มันจีเป็นคู่ครับ จีเป็นคู่ โคตรอ้วนเลยนะ ถึงแล้วนะ อ่างแม่กัวนะจังหวัดลำปางนะครับตำบลแม่กัวเอ่ออำเภอสบปราบนะครับ เช้านี้มีแต้มครับวันนี้ สุดยอด สุดยอดจริงๆโอเคครับ จัมโบ้สปูนทำงาน แต่เช้าเลยวันนี้ ตีไม่กี่ไม้เองนะ โอเคตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับ เป็นแมงผู้นะตัวนี้ ไปขอบคุณมาก สุดยอดไปเลยแต้มแรกแต่เช้าตีไม่กี่ไม้เอง ลุยต่อครับวันนี้มีเวลาทั้งวันนะ โอเคครับ ตามมาลูก โอ้โหติดต่อไม้ ตัวไม่ใหญ่สัก สองสามโลเนี่ย โอ้ เสีย action ไปก่อน เสียดาย โอ้หลุด ไม่ใหญ่มาก จิบหัวนั้นนะเราตีทันนะมันเอา มาแล้ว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  บอกแล้วมันเอา จิบหัวนานๆน่ะ กัดไม่โดนตัวนี้ ไม่มีสิทธิ์ เป็นไง โอ้โหดูใช่ไหม ซ้ำไม่โดนเหรอใหญ่ด้วยเอาไม้ตามไม้เนี่ย เอาเอา หน้าเหลือเลย โอ้โหดูใช่ไหม ซ้ำไม่โดนเหรอใหญ่ด้วย เอาหน้าเรือเลยโอ้โห ดูชิบหาย หน้าเรือเลย ลงใจ หน้าเรือเลย โอ้โหโคตรดุ หน้าเรือเลยทะลุทั้งสองคอเลย กัดแล้วกัดแล้วกัดไทฟอกครับ ไทฟอกทำงานอีกแล้ว สามทีมากัดหน้าเรือ สุดยอด นูนมาเลยนะ ความดุของมันครับ มาแล้วลูกจ๋า ไซส์สี่ไซส์ห้า ปลาจิบ กัดผิวน้ำ ปลาจิบยามเช้า กัดไทฟอกสีส้ม ไซส์ประมาณสัก มีสี่กิโลนะตัวนี้มันอ้วนปลาที่นี่มันอ้วนหัวใหญ่ และดุมาก สามทีตัวนี้ ตอนที่แรกกัดไม่โดนไม่โดนตามมาหน้าเรือเลย กับสายช็อค ห้าสิบปอนด์นะ ครับแล้วก็กิฟ Temkham เบอร์สามแล้วก็ตัวนี้เป็น พี อี พี สี่ นะครับ สุดยอดเลยครับถ่ายรูปครับแต้มแรกมาแล้ว สวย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  ดูสิครับ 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 ลืมปรับเบรกครับ โอ้โหกัดสองทีตัวนี้ครับ กัดสองที ใจด้วย วิ่งวนเลย แมงผู้ครับตัวนี้ดำครับ ดำ ดำ ดำครับ แรง แรง งัดไปเลย พี อี ซี เต็มคำเนี่ย ไม่มีแรงสุดเท่านี้แล้ว มันหนักใหญ่ นั่นไง ฮู้ ฮู้ สะใจ โอ้ยกัด ความดุของมันนะ เต็มเต็ม วนตับ วนตับวนตับ ห้าโลได้ถึงเนี่ยสั้นอ้วนจริงๆไปนี่นะ สุดยอดกัดสองทีเลยไหมนี่โอเคถ่ายรูปครับ เฮ้ยตัวนี้มันเป็นอะไรวะทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะ สามตัวตัวนี้สามตัวรวด ตัวที่สามจิบช้า นี่ไหมครับ โอ้โหเจ็บ มันใหญ่เลยอะ เออจิบอะไรปานนั้นอะ เปลี่ยนไหนปุ๊บปุ๊บกัดปุ๊บ ดูตัวสักก่อน โอ้โห ดำมาเชียว อากาศอากาศอยู่ที่อากาศด้วย ฟ้าครึ้มปั๊บกัดผิวน้ำทันที ครับ จะหลุด โอ้โหไทยฟอกเราก็มาหมายนี้ โอ้ย ไล่เอาจนได้นะว่ามันจะกัดอะไร โอ้ ติดคอเดียวซะด้วย โดดปังเลย ตัวนี้น่าจะสี่ครับ น่าจะสี่โล ครับไทยฟอก ติดคอเดียวนะแต่อยู่ครับ อยู่ นี่ประมาณสี่โล โหตีแป๊ะพาดตูม สุดยอดวันนี้มันมากเลยวันนี้เอาทุกเหยื่อเหมือนกันนะครับตอนนี้ฝนมันเริ่มมาแต่ว่าที่เราอยู่ฝนมันเลยออกไปทางทางซ้ายทางขวาเลยโชคดีมากแล้วก็อากาศมันเริ่มแบบคือตรงนี้มันบ่ายสามนะแต่อากาศแบบเนี้ยนี่คือบ่ายสามนะฝนรอบด้านเลยครับแล้วปลามันเริ่มจิบเนียนๆเลย ตอนกลางวันเมื่อกี้แดดแดดแป๊บเดียวครับชั่วโมงเดียวเปลี่ยนมาเป็นอากาศแบบเนี้ยแล้วก็ มากัดเหยื่อเลยนะโอเคถ่ายรูปครับ ใหญ่ไปตัวเนี้ย วิ่งย้อน โอ้โหจิบปุ๊บเอาเลย โอ้ แต่ละไซส์ แต่ละไซส์ โอ้โห ทันกวะ ไม่รู้ทะลุไปแล้ว โอ้ เพิ่งได้ตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ตีไม้เอาเลยจิบเอาเลย เวลามันนะครับเวลามัน แรงโคตรโคตร อ่อนแล้วมั้ง โอ้ย ไม้ไหนไม้นั้นวันนี้อ่ะบายบายเนี่ย แม่งกลางวันไม่เอานะ ขึ้นอย่างเดียวไม่เอาไม่มีอาการเลย พออากาศแบบนี้ขนาดแหละโห อะไรก็กัดแต่เนี้ย ไอตัวที่ขึ้นขึ้นเนี่ย อะไรก็กัด โอ้โหไซส์นี่ สี่โลอีกเหมือนเดิมนะปลาที่นี่มันตัวมันสั้นแล้วหัวใหญ่ ดูแค่เพลินผิวเผินเนี่ยเหมือนบัวรัดเลยนะเนี่ย คล้ายๆบัวรัดเลย ตัวมันสั้นนะหัวใหญ่ แต่ยังอ้วนไม่เท่า แต่ความดุนี่ได้เลยครับ ไทฟอกอีกหนึ่งแต้มครับ น่าจะมี สี่ถึงห้า โลตัวนี้ นะเป็นปลาที่อ้วนสั้นแล้วก็ หัวใหญ่กัดแม่นมากคล้ายๆบัวรัดเลยนะแต่มันความอ้วนยังไม่ถึง นะโอเคถ่ายรูปครับ อู้ สุดยอดเลยตัวนี้ นึกว่าไม่กัด ใหญ่ด้วยกัดเหยื่อไม่โดน อืม รู้ไหมโดนอะไร โดนใบ พับไปเลย โอ้โหเอ็กเบดกูเสียไปเลยโอ้โห จิบน้ำดีจังเลยตัวเนี้ย บุ้มโอ้ยดันน้ำห่างใสเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอาการปัดเบดเนี่ย ปัดเบดมีอาการ ตีผิดหัวเฉย ตีบัตเบดไม้แรกเลย นะ มีอาการเลยดันน้ำห่างใส่เลยผมตีผิดหัวนะครับหัวมันอยู่ฝั่งนี้ถ้าตีฝั่งนี้ถ้าตีฝั่งขวาก็มีโอกาสอยู่ที่มันจะเอาเลยนะคือเทคนิคตีปลาจิบก็คือหันหน้ามันไปทางไหนแล้วก็ตีตีผ่านหน้าสักเมตรหนึ่งก็ได้ครับ ปลามันจะหันหัวไวครับ มีโอกาสกัดเหยื่อเราเยอะครับ ตัวนี้มีอาการเลยตีครั้งแรกตัวนี้มีอาการเลย โหเนี่ยมีหลายตัว ใหญ่ บอกเลย บอกแล้วหลายตัวหลายทีแล้ว หลายทีแล้ว ใหญ่ด้วย ดู ไม่ต้องถามว่าความใหญ่แค่ไหน โอ้ โดนตรงไหนวะเนี่ย เกี่ยวหลังเว้ย เกี่ยวเกี่ยวไหนสักที่เนี่ย ว่าทำไมมันแรง กัดไม่โดนตัวเบ็ดดู เกี่ยว เกี่ยว โอ้โห ไม่โดนตัวเบ็ด โอ้โห โอ้โห นึกว่าใหญ่ มันกัดแล้วมันแบบ ไปโดนส่วนไหน โอ้ โหโดน ต้องลูดมางี้เลย ตัวนี้เราต้องเก็บนะเขาบาดเจ็บ โห ไม่เข้าปาก กัดยังไงไม่เข้าปาก เอ็กเบสเต็มคำ สุดยอดเลยวันนี้ ก็ผมพยายามเฝ้านะมันจิบมือหลายทีครับ มันจิบปั๊บเนี่ย ตีใส่ มัดเบสมีอาการตั้งแต่ไม้แรกที่เราตีนะถ้าตีอีกไม้หนึ่งตัวนี้เอาเลยนะ โอ้โหมัดเบสมีอาการจริงเลย ตีกบ กบไม่มีอาการกบไปครับมีอาการเสียงดังๆหูมีอาการทันทีเลย เหนื่อย ตัวนี้เหนื่อย มันแรง โอเค ถ่ายรูปครับ